เอาละครับท่านผู้ชมกราบสวัสดีทุกคนด้วยครับวันนี้มีตัวเกมใหม่ล่าสุดครับจาก chain Ronin นั่นเองครับสำหรับ chain Ronin นะครับเพื่อนๆก็รู้อยู่แล้วว่าเป็น chain ในการหารายได้สำหรับเกม playtoearn หรือเกม NFT นั่นเองครับวันนี้ครับจะมีตัวเกมใหม่ที่เพิ่งเข้ากับ chain Ronin นั่นเองครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีการจัดกิจกรรม AirDrop ด้วยนะครับและวันนี้ผมจะมาอธิบายรายละเอียดทั้งหมดนะครับว่าเราจะสามารถเล่นอย่างไร และเกมสามารถเล่นและ earn อย่างไรนั่นเองครับ ณ ปัจจุบันมีกิจกรรมอะไรบ้างที่เราจะต้องเข้าไปและมี community อะไรบ้าง ที่เราเนี่ยควรที่จะเข้าไปดูรายละเอียดของตัวเกมครับ และมีการอัปเดตตัวเกมเนี่ยมีการทำแพลตฟอร์มไหนบ้างอะไรแบบนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ เป็นกำลังใจในการทำสำหรับ chain นะครับก็เป็น chain Ronin เนาะเพื่อนๆก็เคยเล่นหลายเกมแล้วนะครับผมใน chain Ronin ผมจะพาเพื่อนนะครับไปดูระบบนะครับ ซึ่งเกมเป็นเกมแนว RPG Action นะครับที่สามารถตะลุยในเกาะนะครับ สามารถผ่าน dungeon สามารถฟาร์ม PVE ได้นะครับ และมีการต่อสู้กับสัตว์เลี้ยงแบบ PVP ด้วยมีระบบ craft มีการฟาร์มของใน dungeon ครับ และนำมาขายในตลาดกลางได้ด้วยค่ะและมีตัว NFT นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวอวตารหรือตัวสัตว์เลี้ยงนะครับ ที่นำมาขายในตลาด Marketplace ได้นั่นเองครับ เริ่มแรกครับให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาในตัวเกมครับ ก่อนเราจะเข้าไปในตัวเกมเนี่ยให้เพื่อนๆนะครับ เข้าไปสมัคร ID ก่อนนะครับ ลิงก์ที่ใต้คลิปนะครับ พอคลิกเข้ามาเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นคำว่า Login นั่นเองครับ กดเข้าไปครับ และจากนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่าตัว Login เนี่ยเพื่อนๆก็จะใส่เมลใส่อะไรอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ตรง Sign Up นะ ตรงนี้นะครับเพื่อที่จะยืนยันนะครับอีเมลตัวเองนะพอก็จะให้เรานะครับทำการสร้างตัวละครครับ โดยตัวละครของเพื่อนๆเนี่ยที่สร้างก็ตั้งชื่อ เพื่อนๆก็สามารถตั้งชื่อได้เลยนะครับผมตรงนี้นะตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ พอเราตั้งชื่อตัวละครเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะให้เราทำการตั้งชื่อ land นะครับหรือว่าเกาะที่เราจะเข้าไปเล่นนั่นเองครับ ซึ่งเกาะเนี่ยมันก็จะมีเกาะ 2 รูปแบบนะครับ รูปแบบแรกเนี่ยเขาเรียกว่าเกาะฟรีนั่นเองครับที่เราสามารถเข้าไปฟาร์มได้ และหาของออกมาขายได้นะครับใส่ฟรีเล่นได้นะเกมนี้ และถ้าใครเป็นสายลงทุนอยู่แล้วนะครับ เขาก็จะมี land หรือเกาะนะครับที่เป็น NFT โดยเกาะที่เป็น NFT นะครับก็จะมีอยู่ 3 รูปแบบครับตามลักษณะหรือระดับ rare นั่นเองครับก็จะมีตั้งแต่สีม่วง สีส้มนะครับแล้วก็สีแดงครับ3ลักษณะตรงนี้ และ land นะครับสามารถขายในระบบ Marketplace ได้นะครับ ซื้อขายได้นั่นเองครับใครที่เคยเล่นในส่วนของ Pixel อยู่แล้วนะครับ ก็จะเข้าใจนะว่าตัว land แต่ละ land นะครับก็สามารถซื้อขายได้ และ land นะครับผมก็จะมีคุณสมบัตินะครับทั้งหมดเนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่า 1 ก็คือ mining station ก็คือสถานที่ craft ของต่างๆนะครับ ก็จะแบ่งออกเลยนะว่าไอของต่างๆเนี่ยมีการ craft และใช้เวลาอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับในการ process วัตถุดิบต่างๆนะครับข้างล่างนะครับผมและต่อมาครับก็คือการ breeding ก็คือการผสมสัตว์เลี้ยงนั่นเองครับโดยสัตว์เลี้ยงนะครับก็จะมีในการแบบว่าในการ boost สัตว์เลี้ยงด้วยนะครับก็จะมีเปอร์เซ็นต์บอกตามจำนวน land ด้วยนะยิ่ง land สูงระดับสีแดงเนี่ยก็จะเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ประมาณ 60%นะครับตรงนี้นะ Boss Management นะครับ Station ก็คือเป็นสถานที่จัดการบอสใครที่มี rare เนี่ยก็จะได้บอสตัวที่มัน rare มากขึ้นนั่นเองครับของที่มันจะ drop ก็มันจะมี Epic Legendary นะครับ Unit ของที่มันแบบดีกว่าสายฟรีอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็มีการทำ Guild Station ด้วยการสร้างกิลด์นั่นเองครับและจากนั้นก็จะเป็นสนาม Arena หรือ PVP นะครับผมไว้ต่อสู้แล้วก็รับตัวเหรียญนั่นเองครับแล้วครับพอเราเข้ามาสู่ในตัวเกมครับหลังจากนั้นนะครับพอเราสร้าง land เสร็จปุ๊บเราก็กด login เข้าไป การเล่นเนี่ยไม่ยากครับผมพอเขาให้เราเนี่ยเข้าไปสู่ในส่วนของเกาะนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยไปหาตัว NPC ครับที่อยู่ในกลางเมืองหรือผู้ใหญ่บ้านนั่นเองครับแล้วก็ไปรับ quest นะครับผมกับผู้ใหญ่บ้านคนนี้ครับเสื้อสีม่วงนะครับพอเรารับ quest เข้ามาเนี่ย quest เริ่มแรกเขาก็จะให้เราเนี่ยเดินไปสร้างนะครับสร้างเขาเรียกว่าสร้างสวนเราก่อนนะครับสร้างบ้านเราก่อนนะตามปกติเลยนะครับก่อนที่เราจะไปทำการสร้างบ้านเนี่ยเขาก็จะให้เรานะครับไปหารับของหรือรับกล่องก่อนก่อนที่เราจะไปรับกล่องเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นในนี้ก็จะเป็นกล่องของขวัญที่ให้กับผู้เล่นใหม่นะครับทุกคนพอเราเก็บมาเนี่ยสิ่งที่เราจะได้นะครับก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ให้เราเนี่ยสวมเครื่องแบบเพื่อที่จะไปตะลุย dungeon ตะลุย dungeon เนี่ยผมจะพาเพื่อนๆไปทำ quest สัก quest หนึ่งก่อนนะครับ quest แรกเนี่ยเขาให้เรานะครับเป็น quest แรกเลยนะ first step ก็คือในการ build หรือการสร้างนั่นเองครับ small farm ก็คือฟาร์มเล็กๆขึ้นมานะครับเพื่อนๆก็จะเห็นลูกศรสีน้ำเงินนะ พอเรากด tab ขึ้นมาเพื่อนก็จะเห็นแปลนใช่ไหมแปลนที่เอาไว้ใช้ทำการ craft ฟาร์มนะครับผมก็อ่านกันเองได้นะครับผมก็จะเป็นภาษาอังกฤษในเกมนี้ไม่มีภาษาไทยนะครับจากนั้นก็กดวางนะครับพอกดวางเสร็จปุ๊บมันก็จะมีแบบป้ายสี มี question mark นะครับแล้วก็ใส่ในส่วนของวัตถุดิบเข้าไปครับวัตถุดิบพวกนี้เนี่ยเขาแจกฟรีตาม quest อยู่แล้วครับพอเราทำ quest เนี่ยเขาก็จะให้เราสร้างตาม quest ที่เขาให้เราทำเลยนะครับจากนั้นเราก็ไปทำการส่ง quest นะครับกับผู้ใหญ่บ้านต่อนะครับผมเพื่อที่จะทำการรับ quest ต่อไปครับพอรับ quest ต่อไปครับเขาก็จะให้เราแบบว่าไปปลูกนะครับผมนี่นะเราก็อ่าน quest ดีๆนะครับปลูก seed นะครับ4เมล็ดนั่นเองครับหรือปลูกพืชนะเราก็วางเข้าไปครับจากนั้นก็ไปส่ง quest ทำแบบนี้ครับไปสักระยะหนึ่งไปเรื่อยๆครับจนกว่าเราจะสร้าง จุด craft ได้นะครับจุด craft วัตถุดิบเขาก็จะให้เราเนี่ยไปตะลุย dungeon และเราก็ทำไปเรื่อยๆครับตามที่ตัวผู้ใหญ่บ้านเนี่ยให้เรามานะครับผมนี่นะเขาก็ให้เรานะครับทำการใส่ในส่วนของสัตว์เลี้ยงเข้าไปนะครับ1ตัวหรือ chicken หรือไก่นั่นเองครับนี่มีการเลี้ยงไก่ด้วยนะทุกคนปุ๊บแล้วก็ไปส่ง quest นะครับจากนั้นเขาก็จะให้เรา quest ต่อมานะครับเขาก็จะให้เราทำไปเรื่อยๆนะเราก็รับมาเรื่อยๆครับนี่ในการปลูกพืชนะครับฟาโก้เราก็วางตัวฟาโก้เข้าไปนะครับกด tab ขึ้นมา แล้วก็ไปหานะครับปุ๊บแล้วก็วางเข้าไปครับตัวนี้เนี่ยก็จะมีเวลานะเพื่อเก็บผลผลิตนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่าของที่เราทำเนี่ยทุกอย่างนะครับทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการสร้างไม่ว่าจะเป็นการ ทำฟาร์มนะครับหรือว่าเลี้ยงไก่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรต่างๆเนี่ยเราจะเสียค่า stamina เพื่อนๆก็จะเห็นข้างบนนะครับค่า stamina นะที่เป็นรูปมือนะครับตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่า stamina นั่นเองครับซึ่ง stamina ตรงนี้เนี่ยก็จะใช้ตามจำนวนที่เรา ใช้ฟาร์มนะครับไม่ว่าจะเป็นการสร้างอะไรก็แล้วแต่อ่ะทีนี้ผมจะสร้างโรง craft ให้กับเพื่อนๆดูนะครับโรง craft เนี่ยต้องสร้างอีกที่หนึ่งนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่าใน map ของเรานะครับก็จะมีพื้นที่แบบเป็นพื้นที่สีเทาอยู่นะครับพื้นที่เนี้ยเป็นพื้นที่ที่เราสามารถสร้างอะไรก็ได้นะครับเราก็วางแปลนเข้าไปอันนี้ก็จะเป็นโรง craft ที่เราจะต้องสร้างนั่นเองครับผมพอเรากดป้ายเหลืองๆนะครับก็จะให้เราเนี่ยใส่วัตถุดิบต่างๆเราก็จะเห็นรูปกำปั้นนะครับก็คือ stamina ที่เราจะต้องเสียนะครับก็คือ200 1วันเนี่ยมันก็จะมี stamina ให้กับเรานะครับพวกเวลาเราเก็บฟาร์ม craft ของต่างๆเนี่ยเราเก็บแล้วพอเสร็จแล้วมันจะได้อะไรบ้างนะครับปลูกต้นไม้ก็จะต้องไปตัดไม้แล้วก็ไปทำการ craft ของนะครับ craft เลื่อยเห็นไหมครับ ก็ต้องมีระบบแบบนี้นะครับเห็นไหมก็จะมี craft แผ่นไม้ก็ต้องไปทำการซื้อเลื่อยมานะครับเพื่อที่จะทำขี้เลื่อย sawdust นะครับผมนี่พวก basic ต่างๆนะที่เราจะต้องทำครับหลังจากนั้นครับผมจะพาเพื่อนนะครับไปตะลุย dungeon เพื่อที่จะหาของวัตถุดิบเพิ่มเติมอีกครับก่อนอื่นเลยนะครับให้เราทำการใส่ชุดอุปกรณ์ของเราครับนี่ใส่ชุดอาวุธต่างๆที่เราได้จากกล่องสมบัตินะครับเมื่อกี้นะที่เราไปเก็บมาตอนต้นเกมครับจากนั้นนะครับเราก็จะเดินไปข้างบนครับเพื่อที่ไปหา dungeon ครับนี่เดินไปเลย dungeon นะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่าก่อนที่เราจะเข้า dungeon เนี่ยมันก็จะมีห้อง dungeon แต่ละห้องอยู่นะครับมันจะมี 1 2 3 เห็นไหมช่องแต่ละช่องเนี่ยยังไม่ปลดล็อกเพราะว่าเรายังไม่ผ่านชั้น 1 ก่อนนะครับเราต้องผ่านชั้น 1 แล้วเราก็ต้องเดินไปหานะครับจุดที่จะไปชั้น 2 ต่อมันถึงจะปลดล็อกให้กับเราหรือเป็นจุด save map นั่นเองครับผมจะพาตะลุยเข้าไปครับผมเราก็ฟัน monster ไปตามปกติเลยครับการฟัน monster เนี่ยมันก็จะมี monster บางกลุ่มนะครับที่มันจะ drop ของให้กับเรานะครับหรือ drop item พอเราเคลียร์ในพื้นที่นั้นเสร็จนะฮะเราก็สามารถไปเก็บวัตถุดิบครับนี่อย่างเช่นขุดหินนะครับมีเก็บไม้ มีขุดแร่ที่เป็นแร่สีนะครับต่างๆนะพวกนี้เนี่ยเราจะฟาร์มได้ทั้งหมดใน dungeon เลยครับแล้วก็การเคลียร์ monster เนี่ยทั้งหมดใน dungeon เนี่ยเพื่อให้เราเนี่ยไปที่ชั้นต่อไปนะครับยิ่งชั้นต่อไปเนี่ย monster มันก็จะตีแรงมากขึ้นนะแต่ชั้นแรกเนี่ยแนะนำนะครับถ้าเราเล่นช่วงแรกเราฟาร์มให้หมดครับมีอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ใน map นะเก็บให้หมดและมี monster กี่ตัวครับเราก็ต้องเก็บให้หมดด้วยเพื่อที่จะเก็บสะสมวัตถุดิบนะครับเพราะว่าอย่าลืมครับว่าในแบบนี้เนี่ยเรามีเวลาแค่30นาทีครับต่อครั้งต่อรอบนะครับต่อรอบที่เราเล่นเนี่ยถ้าเราสังเกตตอนที่เราเข้านะครับเราก็จะเห็นว่าจุดสีฟ้าๆนะครับตรงนี้นะข้างบน scroll bar นะครับมันก็จะคือรอบในการเข้า dungeon ครับแสดงว่าครับ1วันเนี่ยเราเข้าได้4รอบนะครับ4รอบใน30นาทีและเราห้ามตุ๋ยด้วยนะครับถ้าเราตุ๋ยเนี่ยเราจะเสียรอบฟรีด้วยครับก็พยายามใส่เลือด แล้วก็พยายามเติมเลือดเติม mana ให้ดีๆครับและอย่าแตกก่อนนะครับแล้วก็พยายามไต่ dungeon เนี่ยไปชั้นที่สูงที่สุดเพื่อรับวัตถุดิบต่างๆครับเพื่อมาทำการพัฒนาตัวละครนั่นเองครับและทีนี้นะครับเรามาดูระบบเรื่องของโทเค็นหรือ tokenomics ครับเราเข้ามาที่ตัวหน้าเว็บไซต์ครับผมเว็บไซต์อันดับแรกครับผมจะพาเพื่อนไปดูในส่วนของเรื่องของกิจกรรม AirDrop กันก่อน ซึ่ง AirDrop นะครับตอนนี้นะเขาก็จัดกิจกรรม AirDrop แล้วแหละมันก็จะหมดเวลาแล้วนะครับซึ่งเขาจัดมาจำนวน 1 เดือนนะครับเดี๋ยวก็จะมี AirDrop ในช่วงต่อไปอีกครับเพื่อให้เราล่าเหรียญนะครับผมจะอธิบายก่อนครับก่อนที่ใครจะเข้ามาเล่นนะครับเราสามารถเข้ามาเล่นได้นะ AirDrop ครั้งแรกนะครับหมดครั้งที่ 2 ก็จะต่อด้วยนะครับอ่ะเราก็เล่นและสามารถ earn ได้ด้วยครับเอาละครับเราก็มาลงทะเบียนเพื่อจอยกันก่อนครับอันดับแรกครับโอเคพอเรากรอกอีเมลอะไรเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมครับเราก็มาดูข้างล่างนะครับว่าเราจะได้อะไรบ้างหนึ่งก็คือจะเป็นตรานะครับนี่ตราแบบตายศในการฟาร์มของเราครับ feature ใหม่ๆนะครับในตัวเกมหรือว่าปลดล็อกการ craft เพิ่มพลังให้กับตัวเองนะครับคล้ายๆแบบว่าเราได้ไอเทมหนึ่งที่แจกจาก AirDrop แล้วเอาไปยัดคัมภีร์แล้วทำให้ตัวละครของเรามันเก่งมากขึ้นนั่นเองครับและต่อมานะครับก็จะมีในส่วนของกิจกรรมเนี่ยที่แจกให้กับเราครับอันแรกเนี่ยก็จะเป็น key pass key pass เนี่ยเหมือนเป็น key สมาชิกนะครับตรงนี้นะเหมือนเป็น key สมาชิกเพื่อที่เราเนี่ยจะได้เข้าร่วมกิจกรรมอีเวนต์ดีๆนะครับในตัวเกมและก็มีรางวัลนะครับสำหรับผู้ที่มี สำหรับ key pass ตรงนี้ด้วยนะครับก็จะมีกิจกรรมหรือมี quest ต่างๆเนี่ยให้กับเราเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็เหมือนกับแบบว่าเป็น key สมาชิกมากกว่านะครับแต่ที่น่าสนใจก็คือ tier 2ครับที่เป็น AirDrop ส่วนตัวของตัวเหรียญโทเค็นนะครับเหรียญโทเค็นของเกมนี้ก็คือ ACN นะครับ ACN นะคือเหรียญโทเค็นณตอนนี้เนี่ยผมต้องบอกว่า ACN เนี่ยเราสามารถ earn ได้ก่อนได้จากตัวเกมและก็ AirDrop ครับผมแต่ว่าเรายังไม่สามารถขายได้เพราะเขาเนี่ยมีไทม์ไลน์นะครับบอกแล้วว่า เหรียญโทเค็น ACN เนี่ยจะเปิดให้บริการในการเทรดนะครับหรือ TGE เนี่ย ในช่วง chapter ที่ 2 นั่นเองครับ อันนี้ก็คือ roadmap นะ แต่เราสามารถ earn และเก็บในกระเป๋าโรนินของเราได้ก่อนนั่นเองครับ เพราะว่ายังไม่เปิดในกระดานเทรดนะครับ ซึ่งเราสามารถได้ ACN เนี่ย power นะครับ ตรงนี้นะ ได้จากการ earn นะครับ AirDrop และก็ตัวเกมนั่นเองครับ กิจกรรมเกมต่างๆนะครับ ในตัวเกมเนี่ย เราสามารถได้จากตรงนี้ และก็เราสามารถซื้อขายตอนที่เกมจะเปิดจริงนะครับ ตรงนี้นะ ก็จะได้จากกิจกรรมครับ เดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Boss NFT Volume นะครับ ก็คือ Boss NFT เนี่ยก็จะมีในกิจกรรมนะครับ ใครที่ได้ตรงนี้เนี่ยก็จะได้รับบอส dungeon ต่างๆนะครับ ก็จะเป็นบอสของเรานะ เราก็สามารถ earn นะครับนี่ earn ได้ด้วยมี stack NFT รู้ความหมายของ AirDrop ครั้งนี้กันก่อนครับเผื่อที่จะ ข้างหน้าขึ้นมาเราก็จะได้เล่นนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น Pay and Earn นะครับ ซึ่ง Pay and Earn เนี่ยถ้าเราเล่นในส่วนของกิจกรรม Airdrop แล้วก็ในตัวเกมเนี่ยเราก็จะได้นะครับในส่วนของเหรียญโทเค็นนะครับ ACN ซึ่งจะเป็น ACN Power และก็ Ronin ครับ ซึ่งเขาแจกเป็นแบบเป็นกล่องสมบัติเลยนะครับที่เราจะหาได้จากในเกมหรือลง dungeon นะครับ พวกนี้เนี่ยมันจะเป็นกล่องให้เราเห็นไหมครับ จะเป็นกล่องโรนินก็คือได้รับเหรียญโรนินเข้ากระเป๋าเราเลย แล้วก็เป็นเหรียญ ACN นะครับเหรียญโทเค็นของเกมเลย และอีกอย่างหนึ่งครับที่เราจะได้นะครับจากการเล่นนะก็จะมีรางวัลให้กับเรา อันนี้ต้องเข้าไปดูใน community นะครับ community ของตัวเกมที่ประกาศออกมานะว่าเราจะได้รับอะไรบ้าง และต่อมาครับก็จะเป็น NFT Legendary Limited ครับผมเป็น skin ของฮีโร่ที่เราเข้าเล่นเกมนั่นเองครับ ตรงนี้เนี่ยสามารถซื้อขายได้ผ่านตลาด Marketplace ครับ เดี๋ยวพาไปดูนะสำหรับ Marketplace ของตัวเกมครับ และจากนั้นก็จะมีตัวที่แบบว่าเราสามารถ earn chase ได้ด้วยนะครับผมของที่ได้รับจากในเกมหรือกิจกรรม Airdrop ทั้งหมดครับที่ได้จากการเล่น dungeon นั่นเองครับ ในส่วนของเรื่องของ Store ครับ อันดับแรกเนี่ยให้เราทำการล็อกอินก่อนพอเราสมัครเข้ามาใช่ไหมเราจะเห็นหน้านี้นะครับ เขาจะให้เราเนี่ยลิงก์กระเป๋านะครับโรนินนะ ก็อย่าลืมครับทุกคนเนี่ยก็ต้องมีโรนินนะตรงนี้ครับ และจากนั้นพอเราเชื่อมกระเป๋าโรนินเสร็จปุ๊บอ่ะเพื่อนๆก็จะเห็น 2 หน้านี้ใช่ไหมครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นกระเป๋าระหว่างกระเป๋า wallet กับกระเป๋าในเกมครับ ซึ่งเราสามารถได้รับของจากไอเทมในเกมใช่ไหม เราสามารถนะครับเอาของไอเทมจากในเกมเนี่ยเอาออกมาเป็นอยู่ในกระเป๋า wallet ได้ โดยการเอาออกมาจากกระเป๋า wallet ครับ เราจะไปทำอะไรใช่ไหมเราเข้ามาที่ store ครับ ซึ่ง store เนี่ยตรงนี้เนี่ยเราสามารถนำไปขายได้ครับ ก็คือเอาของจากในเกมนำมาออกขายในตลาด Marketplace ครับ ตรงนี้แหละเขาเรียกว่าตลาด Marketplace และราคานะครับในตลาด Marketplace เนี่ยราคาที่เป็นโรนินเลยนะครับ จะ refresh นะครับตามระยะเวลาข้างบนครับ จากนั้นนะครับเราก็จะเห็นว่านะครับของที่ขายณปัจจุบันเนี่ยมีของอะไรบ้างนะครับที่ให้เราเนี่ยสามารถซื้อแล้วก็นำเข้าไปในเกมนะครับ ก็จะเป็นแบบขวดนะครับผม small นะครับ ขวดต่างๆ พวกนี้เนี่ยเอาไว้ทำอะไรนะครับ ก็จะเป็นขวด stamina ครับผมที่เอาไว้ใช้ในเกม energy นะครับ energy ที่เราเอาไว้ใช้เป็นตั๋วที่เอาไว้ใช้ลง dungeon นั่นเองครับ ถ้าเราอยากจะฟาร์มของเยอะ ถ้าเราซื้อตรงนี้ไปเราก็ไปฟาร์มของใน dungeon ได้เยอะมากขึ้นนั่นเองครับ ตัวนี้นะที่มีขาย ต่อมาครับก็จะเป็นในเรื่องของ pet นะครับ pet นะ ตอนนี้เนี่ย pet เนี่ยเขาวางขายให้เราเลยนะครับผม pet นะ วางขายเป็นไข่ให้เลย และมีชื่อของสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ ถ้าเราอยากจะซื้อก็ราคาอยู่ที่ 192 โรนินก็เอาเรื่องอยู่นะครับ ราคาค่อนข้างแพงนะครับ และถ้าเราอยากจะรู้ว่าสัตว์เลี้ยงแต่ละตัวเนี่ยมันทำหน้าที่อะไรนะครับ ถ้าเราอยากจะรู้detail ของมันนะอ่ะผมจะพาเพื่อนไปดูครับในหน้าเว็บมีนะครับ ให้เรากดที่ pet ตรงนี้ครับ เราก็จะเห็นว่าสัตว์เลี้ยงทั้งหมดนะครับมี 5 ตัว 5 อยู่ในตลาด Marketplace ก็มีแค่ 4 ตัวนะครับ เราต้องดูที่ชื่อนะครับผม ชื่อตัวแรกนะครับอ่ะผมดูตัวนี้ให้เพื่อนดูนะ ก็ถ้าใครอยากจะรู้คุณสมบัติของมันนะครับว่าสัตว์เลี้ยงตัวนี้ทำอะไรได้บ้างเพื่อนก็มาดูครับตรงนี้เห็นไหมก็จะมีค่า stat บอกเราด้วยนะครับผมนี่เห็นไหม skill ก็บอกเราด้วยครับว่ามี skill อะไรบ้างนะที่เราสามารถบิวหรือทำตัวละครสำหรับตัวสัตว์เลี้ยงได้เพราะว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยมีระบบ PVP นะครับผมที่จะให้เราล่าเหรียญด้วยเหมือนกันที่อยู่ในตัวเกมครับจากนั้นก็จะเป็น skin เห็นไหมครับ skin เนี่ยที่ได้จาก AirDrop นะตรงนี้ก็สามารถนำมาขายได้โดยราคาก็อยู่ที่ประมาณ77 โรนินนั่นเองครับและถ้าเราอยากจะศึกษาเรื่องของ item ต่างๆครับว่าทำอะไรได้เห็นไหมครับเรากดที่หน้าตรงนี้ครับจะเป็นหน้า forge จะบอก item ทุกอย่างเลยในเกมนะครับว่าทำหน้าที่อะไรซึ่ง Data ข้อมูลของเกมนี้ค่อนข้างดีมากนะครับบอกอะไรเราหมดเลยนะในส่วนของเว็บไซต์ตัวคนทำฟาร์มที่เป็น NFT ถ้าเราแบบว่า1วันเราฟาร์มเรามันใหญ่นะครับฟาร์มในเกมเรามันใหญ่แล้วเราขี้เกียจแบบว่าต้องไปนั่งเก็บเองในต่อวัน ซึ่งตัวเกมก็จะมีขาย NFT ให้กับเราด้วยครับเห็นไหมก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าคล้ายๆแบบ การ boost เกาะนะครับเพื่อให้มี farmer ทำงานให้กับเรานะครับเห็นไหม โอเคคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับก็จะเป็นรายละเอียดของตัวเกม NFT นะครับที่จะลงในแพลตฟอร์มก็จะมีเกม Launcher นะครับเราสามารถกดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลย2ก็คือสามารถกดดาวน์โหลดที่ Epic Game ครับ Epic Game Store เพื่อนก็รู้เลยนะครับว่าเป็น store ที่ใหญ่มากและมีเกมจำนวนเยอะมากและ store ต่อไปครับที่ตัวเกมเนี่ยจะลงในแพลตฟอร์มก็คือ Steam นั่นเองครับเราสามารถกด add เพื่อขอ whitelist จาก Steam ได้นั่นเองครับตัวเกมนะกับเพื่อนๆนะครับว่าสะดวกตรงไหนเพื่อนก็สามารถกดเข้าไปแล้วก็ดูได้นะครับว่าอยากจะเล่นในส่วนของตรงไหนครับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ